บ่ได้มาโดนไปกราบเจดีย์ เจดีย์บูรพชนศรีโนนธาตุ ขออนุญาตเข้าไปกราบเจดีย์ก่อน
ธาตุโนนธาตุ
โอ้ย
เดี๋ยวหนูก็บ่ได้มาโดนแล้ว แต่ ป.6 มามัน
คันฝนตกนี่มีสิทธิ์ลื่นตัวนี้
นี่ล่ะฝนตก
โอ้ย ปานสนามหญ้าเด้อ บ่แม่นสนามหญ้าเด้อครับ
อย่าว่าเสียงดัง
ปานปูหญ้า
โอ้ย
ระวังลื่น
เหมือนกับสวรรค์เลยเนาะ
ได้กราบทั้งเจดีย์ ได้กราบทั้งพระพุทธรูปอยู่ที่โล่งแจ้ง อุ้ย แสง สาธุ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ร่มรื่นเป็นตาอยู่เป็นตาเซานะครับ หันมาทางฝั่งเจดีย์
เขาไปบ่ได้
คันเพิ่นปิดก็เข้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็กราบอยู่ข้างนอกก็ได้
ตอนน้อยๆ มากวาดถนน นี่ เราไปกวาดข้างใน กวาดบ่ดี ไปกวาดดี มันจะลืมไปแล้วว่ามีหม่องนี้อยู่
เจดีย์ของวัดป่า
นะ
เป็น
เหยียบแล้วนู่น
เลย
หลายอีหลีเลย
เลยสวยงามไปเลย เลยสวยงามไปเลย บ่แม่นพื้นหญ้ากำมะหยี่หยังเด้ แต่ว่าให้เป็นพืช เป็นพืชที่นี่ เป็นพืช
เอามาเขาสร้างใหม่บ่ เป็นบ่
อาจารย์เพิ่นนั่งอยู่หั่น
ไผ
อาจารย์เจ้าอาวาส
อ๋อ
ไปทางนี้กัน
ใช่ โอ้ สวย
สาธุ
ช็อตเด็ด
กดปิดบ่ลง ถ่ายบ่ทันจบบ่ กดปิดบ่ลง
ข้างล่างนี่มัน
มีแต่ป่าครับ มีแต่ป่า เป็นป่าใหญ่ ป่ายาง ป่านี่บ่แม่น คันบ่ 100 ไร่ก็เกือบ 100 ไร่ คันจำบ่ผิดเนาะ ป่าใหญ่ <coughs> เป็นป่าดงดิบจ้อยล่ะแหม
ป่าหลายปี
เป็นป่าดงดิบ ป่าใหญ่ ป่ายางจังซี่นะครับ นี่ พระเพิ่นก็อยู่ในป่านะ กุฏิกุฏังของเพิ่นก็อยู่ในป่า